ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารี เหยื่อบัญชีม้า สะเทือนทั้งแผ่นดิน พี่น้องครับ พวกเรายังต้องร่วมกันตรวจสอบเงื่อนไขไร้คุณภาพของหน่วยงานราชการต่อไปที่ไม่เป็นธรรม การใช้อำนาจเลือกปฏิบัติมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนโดยภาพรวม เช่น ธุรกรรมบนเส้นทางบัญชีม้า เลือกปฏิบัติในกระบวนการตรวจสอบแบบมั่วๆของธนาคารและตำรวจไซเบอร์ แทนที่จะมีผลงานด้านปราบปรามมิจฉาชีพ บัญชีม้าตัวจริงกลับกลายเป็นการตามล่าเหยื่อจากเจ้าของบัญชีธนาคาร เป็นการเลือกปฏิบัติอย่างสิ้นไร้จริยธรรมในธุรกิจที่ประชาชนไว้วางใจ ก็อย่างที่เรียนพี่น้องประชาชนไปแล้ว ที่พวกเราผู้บริสุทธิ์ได้รับความเดือดร้อนถ้วนหน้า ได้ตะโกนด่าเสียงดังฟังชัดไปทั่วแล้วนั้น พวกเขาต้องเร่งปรับปรุงแก้ไขในการใช้หน้าที่เห็นชอบข้ามหัวลูกค้าประจำไปได้อย่างไร รอบคอบเพราะเหตุใดหรือ ในที่สุดธนาคารแห่งประเทศไทยรีบตาลีตะเหลือกแจกแจงข้อบกพร่องที่ต้องเร่งรีบคลายความเดือดร้อนกับพี่น้องกันแล้วครับ บอกว่าต่อไปนี้จะเร่งปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์ให้เร็วที่สุดภายในเวลา 4 ชั่วโมง หรือไม่เกิน 1 วันในทุกปัญหาที่กระทบกับเจ้าของบัญชีธนาคารผู้บริสุทธิ์ทุกคน จะไม่ปล่อยให้ทำกันแบบมั่วๆไร้คุณภาพอีกต่อไปแล้ว ธนาคารต่างๆก็ออกมาตอบรับรีบเร่งนำมาปรับปรุงปลดภาพความบกพร่องทั้งหมดที่เกิดกับลูกค้าทั่วประเทศโดยเร็วที่สุดแล้ว ให้ลูกค้าทุกคนกลับมาใช้บริการจากธนาคารแบบมาตรฐานที่ใช้กันในสถาบันการเงินการคลังต่อไป ความผิดพลาดครั้งนี้ยังไม่มีใครหน้าบางออกมาขอโทษที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนถ้วนหน้า เราก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรกับข่าวแก๊งบัญชีม้าและพวกมิจฉาชีพที่คอยใช้ธนาคารเป็นสายโยงหลอกให้หลงเชื่อต้องหมดเงินไปหลักล้าน ทุกครั้งที่ไปหลงเชื่อมิจฉาชีพ ส่วนขั้นตอนที่ผ่านธนาคารไปได้ง่ายดายเหมือนกับว่าทำธุรกิจร่วมกันก็ได้แต่สงสัยทำได้อย่างไร ด้านตำรวจไซเบอร์มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยตรงก็มีผลงานจนล้นมือหมายถึงว่ามีคนแจ้งความร้องทุกข์ถูกหน้าม้าหลอกโอนเงินจากบัญชีธนาคารในแต่ละวันมีผู้แจ้งความตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแนวเดียวกันจนงานล้นมือก็ต้องตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ไม่ทันการเพราะมันทำได้ง่ายกว่าปลอกกล้วยเข้าปากเสียอีกสรุปรวมพอให้ได้รู้แบบคนไม่เคยถูกหลอกที่ให้ปากคำตำรวจว่าถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรที่ต้องสูญเสียเงินไปจำนวนมากง่ายดายวุ่นวายกันทั้งแผ่นดินแค่ถูกม้ามันหลอกมันเกิดกับตัวบุคคลที่อยากได้ใคร่มีไม่รู้จักพอหรือไม่สุคนธ์ ชัยอารีรายงาน